ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Patch Note ยาวไปไม่อ่านดูคลิปดีกว่า ดูคลิปแล้วปวดหัวกลับไปอ่านต่อดีกว่า New Galio มาแล้วนะเอ้า Patch 7.6 มาพร้อมกับ Galio ที่โมมาใหม่สวยกริบและ skin สุดน่ารักอีก 4 skin อย่างมูคาวอาริสตา พักมาว เลเน็กทอย และซูเปอร์ฮีโร่เคนเนนเอาล่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่ถูกปรับ Aatrox หลังจากปรับไปเมื่อ patch ที่แล้วมีแต่เสียงตอบรับในด้านลบทั้งนั้นเลย patch นี้เมื่อ Aatrox ฟื้นคืนชีพจาก passive Aatrox จะมี stack Blood Boil เต็มทันที ส่วน skill Dark Fight cooldown ลดลงแถม Blood Price ก็แรงขึ้นแต่จริงๆแล้วถูกปรับตั้งแต่ช่วงกลาง patch 7.5 แล้วนะโชกาดถูกปรับมาแต่เหมือนยังไม่ดีพอรอบนี้โบนัสพลังชีวิตจาก ultimate จะได้มากขึ้นและสามารถเก็บ stack จาก minion ได้ถึง6 stack จาก5 stack Fiddlesticks skill Terrify จะมีระยะที่ไกลขึ้นส่วน skill ดูดเลือดอย่าง Drain ถ้าใช้ใส่เป้าหมายและเป้าหมายตายก่อนที่จะใช้ skill เสร็จระยะเวลาที่เหลือจะถูกนำมาลด cooldown แทนน่าทั้งร่างเล็กและร่างใหญ่จะมีอัตราฟื้นฟูพลังชีวิตที่เท่ากันและ skill ทุบพื้นตอน Mega Gnar จะสามารถใช้ skill อื่นไปได้ด้วยในระหว่างการทุบพื้น Miss Fortune Damage จาก Double Up เดี๋ยวลดเดี๋ยวเพิ่มรอบนี้แรงขึ้นและ Make It Rain จะใช้ได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้น Orianna คุณเคยประสบปัญหาที่แปะบอลไว้ที่เพื่อนแล้วจะกด Shockwave แต่สุดท้ายมันดันรวบที่หัวเราเองหรือไม่เพราะเพื่อนมันดันตายก่อนปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพราะถ้าหากเพื่อนคุณตายบอลก็จะหยุดอยู่ตรงที่เพื่อนคุณตายนั่นแหละเยี่ยมไปเลยควิน skill 2จะได้รับโบนัสความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นแต่ damage จาก ulti ลดลงจาก 100% เหลือเพียง 40% เท่านั้นเอง แต่เมื่อควินตายหลังจากอัพ skill ulti แล้วพอเกิดใหม่จะเกิดมาในร่างนกเลยนะวาลัส skill Piercing Arrow จะไม่ลด cooldown อีกต่อไปเมื่อใช้ถูกเป้าหมายที่ติดสถานะ blind จำได้ว่า patch ที่แล้วมันลด cooldown นะ ปรับไปปรับมาแฮะ Riot Mastery Warlord Bloodlust การดูดเลือดจะถูกเปลี่ยนเป็นฟื้นฟูพลังชีวิตของพลังโจมตีแทน ส่วนอาทิตย์นี้โหมดพิเศษจะเป็น Nexus Siege โหมดทำลายป้อมหรรษาจะกลับมาอีกครั้ง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ patch 7.6 ถือว่าเป็น patch ที่ buff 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 แล้วก็ buff น่าแปลกใจแฮะ ปกติมีแต่ nerf ถ้าผมอธิบายอะไรผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรสำคัญสำคัญไปก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือจะอ่านเต็มๆก็อยู่ที่ใต้ description เลย สุดท้ายถ้าชอบผลงานก็อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ